สวัสดีครับ วันนี้พามาชมสวนครับ สวนบักเขือเทศงามๆนะครับ เอาหญ้าแล้วเมื่อวานครับ ป่านี่ สิได้เก็บมื้ออื่นแล้วครับ ครับโอ้งามครับ นี่ครับ <coughs> เอาหญ้าแล้ว ไปเอาอีกป่าหนึ่งครับบัดนี้โอ้ปวดหลังเบิด หลังคดหลังแข็งเบิด นั่งก้มเบิดมื้อ ป่านี่ก็ประมาณสามไร่ครับ ปลูกจักเดือนแล้วนะ ปลูกวันที่สามสิบ เดือนเก้า เดือนกันยา กันยาตุลาพฤศจิกาธันวามกรา ประมาณสี่เดือนห้าเดือนครับป่าเนี่ย เก็บไปหลายรอบแล้วครับ มื้ออื่นก็สิเก็บอีกสุกละ หน่วยใหญ่ๆเลย ไปปลูกบ้านเฮาสิมีคนกินบ่เนี่ย หลายครับ นี่ครับ หนาวไปหอด เดี๋ยวพาขึ้นเบิ่งข้างเทิง โอ้ สิได้เก็บมื้ออื่นนั่นแหละครับ ปลูกห้าเดือนปลูกห้าเดือนนี่ ดกปานนี้ครับ สี่เดือนห้าเดือน สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายครับ พามาเบิ่ง สวนบักเขืองามๆครับ สวัสดีครับ